สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะฮะของยี่ห้อ KOBELCO มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น KOBELCO รุ่น SK หนึ่งสามห้า SR สอง YY ศูนย์หก นั่นเองนะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยซึ่งเรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะลูกค้าครับเพราะว่าถ้าเกิดจะให้เทียบกับที่ศูนย์อริยะบ้านเราเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับตัว SK หนึ่งสี่ศูนย์ Mark แปด บ้านเราเลยนะครับนี่นะฮะรุ่นใหม่นะฮะเครื่องยนต์ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นเครื่อง common rail แล้วนะลูกค้าครับซึ่งก็แน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่แล้วเนี่ยพวกการทำงานการตอบสนองของเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีนะฮะทำงานไวขึ้นและก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับนี่แล้วก็สเปคก็มาเรียกได้ว่าเอาใจใส่ลูกค้าใช้งานก่อสร้างนะเริ่มจาก track ของเขาเลย track เหล็กของเจ้าคันนี้เนี่ยจะเป็น track เหล็กที่มีเกียร์ยางนะครับหุ้มมาให้เรียบร้อยเลยนะตัวนี้นะครับนี่เดินบนพื้นปูนพื้นถนนพื้นคอนกรีตเนี่ยไม่สร้างความเสียหายให้กับหน้างานแน่นอนนะครับนี่นะฮะอ่ะเปิดดูแผงข้างหม้อน้ำกันนะครับนี่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับนี่มีตะแกรงกันเศษฝุ่นมาให้เรียบร้อยนะครับตามสไตล์โกเบนะครับจะมีมาให้ทุกคันเลยนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับอ่าสวยนะคันนี้นะครับนี่เปิดดูปั๊มกันบ้างนะครับฝั่งขวาของตัวรถนะครับชึบนี่ ก็บอกได้เลยว่าแห้งกริบนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับปั๊มนี่แห้งๆสวยๆงามๆนะครับอ่าแล้วก็ด้านหน้าฝาด้านหน้าตัวนี้จะเป็นในส่วนของแพ control ของเขานะครับลูกค้าครับนี่เปิดให้ดูนะครับ ชึบ อืม นะครับรอย remark เดิมๆอยู่ครบนะตัวนี้นะครับนี่แห้งสวยดีมากๆแล้วก็ตามสไตล์รถขุดรุ่นใหม่นะครับจะมีตัวสลับ control ตัวนี้ติดเพิ่มมาให้เรียบร้อยเลยเผื่อหน้างานนะครับมีคนขับหลายคนนะก็สามารถมาสลับ control ตรงนี้ให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับนี่ boom arm สวยนะฮะรอยร้าวรอยดามไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่บุ้งกี่ก็มาสวยเนื้อเต็มแบบนี้เลยแล้วก็แน่นอนที่ตะขอเนี่ยนะฮะก็จะมีตะขอยกน้ำหนักติดมาให้เรียบร้อยเลยตามสไตล์รถขุดจากญี่ปุ่นนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเข้าไปในหัวเก๋งกันแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับ เนี่ยนะครับถัดเข้ามาภายในหัวเก๋งนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะของเจ้าตัว KOBELCO SK หนึ่งสามห้า คันนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับพวกแอร์การทำความเย็นนะครับก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ปั๊มกันเดี๋ยวผมจะลองเป็นรอบต่ำสุดให้ดูนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูนะครับนี่นะฮะ อ่ากดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆนะครับบอกได้เลยว่าปั๊มของเจ้าคันนี้นะฮะแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยระบบ control ต่างๆก็มาครบนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะสวิงซ้ายขวากวักบูมเขาออกนะครับใช้งานได้ครบดีปกติหมดเลยตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลอง test ตัวเดินกันบ้างนะครับนี่ถอยหลังนะฮะนิ่มๆเดินหน้า บิดตัวนะครับทีละข้างนะครับนี่นะฮะไปมาซ้ายขวาก็สู้แรงได้ดีมากๆเลยเรียกได้ว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะนี่สวยๆหล่อๆนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นการ test ปั๊มกับการ test ระบบเบื้องต้นของเขานะเดี๋ยวเราถัดขึ้นไปด้านบนฝาเครื่องกันต่อลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันนะครับผมไปตัดไปเลย นี่นะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะครับผมได้ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชิรหัส ดี ศูนย์ สี่ เอฟ อาร์ นะครับตัวนี้นะครับนี่วางรอๆแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นะครับบอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่หล่อสวยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว KOBELCO นะครับ SK หนึ่งสามห้า SR สอง คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามผู้เพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามาอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแรงปั๊มเครื่องตัวเดิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะจ๊ะคันนี้นะและก็ค่าตัวไม่แพงด้วยล้านนิดๆเท่านั้นนะจ๊ะก็จะได้ตัว SK หนึ่งสามห้า SR สอง YY ศูนย์หก คันนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ